ขึ้นมา จนว่าเขาได้สามงามขึ้นมา เมื่อเขาได้สามงามขึ้นมาเวลามีพระเจ้าแผ่นดินไปรบมาอ่ารบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยบางทีอาจจะเห็นเราเนี่ยอาจจะปิ๊งปังเนาะอาจจะอุ้ยคนนี้สวยจังเลยได้เอาไปเป็นเมียก่อนนอนคืนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาฉันก็ได้เป็นพระสนมแล้ว สบายฉันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องลวงล่อพระมหากษัตริย์ที่รักเราให้ได้ แต่ว่าคนที่สามารถแสดงอากัปกิริยาความงดงามชม้อยอย่างนั้นได้ ก็จะต้องเป็นคนมีผู้หญิงสามงามนะเออสองงามเธอจะไปมองพระมหากษัตริย์ แล้วเธอจะไปทำตาชะมดชม้อยไม่ได้นะคะ ก็เอาไปประหารทิ้งก็เอาไปฆ่าทิ้งนะอ่าเธออย่าไปหาริธรรมนะคะ เพราะว่ามันมีผู้หญิงอื่นที่เขาคอยถวายตัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ใช่มีแต่เราอย่างเดียวคนอื่นเขาก็อยากเป็นพระสนมเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ท่านั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะแสดงให้เราเห็นถึงฐานันดรศักดิ์แล้วก็แสดงถึงความรู้ความสามารถ แล้วก็แสดงถึงที่มาของนางอัปสราว่านางอัปสราพวกนี้คือนางงามหรือนางสาวสวรรค์หรือเป็นบาทบริจาริกาที่คอยรับใช้ผู้มีบุญถ้าเป็นอยู่บนสวรรค์ก็เหมือนกับนางฟ้านั่นแหละเทพบุตรนางฟ้าแต่ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์ก็เหมือนกับว่าบาทบริจาริกาผู้ที่เป็นนางงามที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถดีดสีตีเป่าบรรเลงมีความเชี่ยวชาญมีความแต่ต้องมีความงามเป็นเลิศนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่จะต้องถูกเทสร่างกายมาแล้วว่ารักแร้ไม่มีกลิ่นนะรักแร้ไม่มีกลิ่นผิวรักแร้ไม่ดำนะคะง่ามง่ามตรงนี้เรานะไม่ดำนะคะเขาจะมีจุดของเขากี่จุดตรงนี้ไม่ดำตรงนี้